สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ คนมันหมานพามายามกบครับ กบแงบใส่แงบที่ใส่ไว้มื้อวาน มาครับ มาลุ้นไปนำกันครับ หมายป่ายางนี่แหละครับ นี่ครับ เบิ่งหมายนี่นะครับ เขาใส่ไว้มื้อวาน มาพี่น้อง มาลุ้นไปนำกัน มาครับผม ไปยามไปลุ้นนำกันครับ โอ้โห บ่พลาดครับ บ่พลาดพี่น้อง นี่ครับ สองแต้มเลยครับ นี่ ผมว่าแล้วไม้นี่เด็ดป่ายางครับ สองแต้มเลยครับ เก็บเลยครับผม หมานหมานครับ นี่ครับ สองแต้มครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่พุ้นฝั่งพุ้นครับ หลังนี้ก็บ่พลาดครับ หนึ่งแต้มบักเอฟเลยครับนี่ โอ้โห หมานหมานครับผม เดี๋ยวไปยามอีกสามหลังอยู่ป่าอ้อยครับพี่น้อง หมานแล้วครับ มื้อนี้หมานแล้ว นี่เป็นหมายป่าอ้อยที่ผมใส่อยู่วานนะครับพี่น้อง พุ้นนะครับ อยู่ทางหน้าพุ้นครับ ผมใส่ไว้ แต่เป็นฮอยเก่าคนใส่นะครับ ผมว่านี่หมานไผหมานมันนะ ผมเลยใส่ไว้ เป็นรอยเก่าเขาเจ้าใส่ไว้ครับ มาลุ้นนำกันครับ โอ้ ขี้ตม เป็นเงียบๆเนาะ โอ้ มีตัวครับพี่น้อง ไอ้ยา โอ้ย พี่น้อง บักเอฟใหญ่ครับ อุ้ย สามแต้มเลยหลังเดียว นี่บักเอฟใหญ่ครับ นี่สอง กบบ่าวสองตัวครับ ปลาที่เขารอไว้ยังตัวหนึ่งครับ โอ้โห มันคือออกได้บ่เนาะพี่ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเก็บก่อนครับ อันแหละครับมื้อนี้ ใส่ตุ่มสามหลังได้กบหกตัว เอาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห เบิ่งตัวกบตัวนี้ครับนี่ ปู หมานหมานครับผม ว่าแล้ว ไม้เด็ด หมานไผหมานมัน มาอัปเดตผลงานครับผม พี่น้อง ใส่ตุ่มแงบนี่หกหลังครับผม ได้กบทั้งเบิด ได้กบหกตัวครับพี่น้อง มีแต่ไซส์งามๆครับ นี่ครับ บักใหญ่เลย เป็นประมาณโลหนึ่งครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อหมายดีเด็ด เดี๋ยวถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้เก็บอุปกรณ์ครับผม ขออนุญาตผู้บ่กินกบนำเด้อครับเด้อ นี่นะครับ หาอยากหากินตามวิถีธรรมชาติอีสานบ้านเฮาครับผม ไปพี่น้อง คนหมานๆ ลาก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับผม หมานๆ นะ